ช่วงนี้เข้าหน้าฝนกันแล้วนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ บางพื้นที่เนี่ยตกหนักถึงขั้นแบบว่าน้ำท่วมกันเลยนะคะ แล้วก็ได้รับผลกระทบกันไปหลายพื้นที่เลย อย่างที่กรมชลประทานโคราชนะคุณผู้ชมเขาสั่งจับตาให้ดูสถานการณ์น้ำรายวันกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝนเนี่ยมันมาเร็วนะคะ เพียง1สัปดาห์นะมีน้ำไหลเข้ามาในเขื่อนเนี่ยกว่า100ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ เป็นห่วงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เชิงเขานะคะ พื้นที่ลุ่มน้ำเชียงไกรค่ะ นายกิติกุลเสภาศรีราพรนะคะ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครศรีธรรมราชนะคะ ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในเขื่อนค่ะ รวมถึงการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำแต่ละแห่งในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมานะคะ การบริการจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนที่ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งปริมาณฝนมาเร็วกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะ ปกติเนี่ยจะมาในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยฝนมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนค่ะทำให้ต้องมีการติดตามสถานการณ์น้ำรวมถึงปริมาณน้ำฝนอย่างใกล้ชิดนะคะ เร็วกว่าเดิมด้วย เนื่องจากว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บขนาดใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาทั้ง 4 แห่งนะคะ มีปริมาณการกักเก็บเนี่ยเกินกว่า60%ของความจุค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนะคะของปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยมีเพียงแค่23%ของความจุนั่นเองค่ะสาเหตุที่จะต้องจับตาดูสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ขนาดกลางทั้ง 27 แห่งของทางจังหวัดเนี่ย มีปริมาณน้ำในอ่างเก็บเนี่ยไม่ถึง50%ของความจุค่ะ แต่ว่าในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำในแต่ละแห่งเนี่ยมีปริมาณน้ำเนี่ยเกิน63%ของความจุค่ะซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าเพียงสัปดาห์เดียวนะคะ น้ำมันไหลเข้าอ่างมาทั้ง 27 แห่งเนี่ยรวมกว่า 100 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ คิดเป็น 10% ของความจุทั้งหมด 1,216 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ พื้นที่ลุ่มน้ำหลักของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำลำเชียงไกร ลุ่มน้ำลำตะคองนะคะ ลุ่มน้ำลำพระเพลิงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นลุ่มน้ำแรกๆเลยนะคะ ที่จะต้องจับตานะคะ ก็คือลุ่มน้ำเชียงไกรนั่นเองค่ะ พื้นที่อำเภอเทพารักษ์นะคะอำเภอด่านขุนทด อำเภอโนนไทยแล้วก็อำเภอโนนสูงนะคะที่มีปริมาณน้ำฝนเนี่ยมากกว่าทุกพื้นที่ทำให้เกิดสภาวะดินมันอิ่มตัวค่ะ ประกอบกับมีปริมาณน้ำท่านะคะไหลลงลำน้ำต่างๆอย่างรวดเร็วอย่างที่ลำเชียงไกรนะคะลำห้วยสามบาทนะคะลำวังกระทะคลองหลังราชแล้วก็คลองแครทำให้ระดับน้ำในลำน้ำเนี่ยแล้วก็ในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะส่งผลให้อ่างเก็บน้ำจนต้องระบายน้ำบางส่วนเนี่ย ลงท้ายอ่างค่ะจึงขอแจ้งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลาบลุ่มต่ำนะคะแล้วก็ในพื้นที่ลำน้ำลำเชียงไกรค่ะให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำนะคะมีการวางแผนการระบายน้ำค่ะเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่ท้ายอ่างอย่างแน่นอนนะคะนอกจากนี้เนี่ยประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำต่างๆนะคะแล้วก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณเชิงเขาจำเป็นที่จะต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเช่นกันค่ะโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอวังน้ำเขียวแล้วก็อำเภอปากช่องนะคะเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดดินเนี่ยมันเกิดการอิ่มตัวจากฝนที่ตกสะสมนะคะอาจจะทำให้เกิดดินสไลด์แล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้นะคะอันนี้เนี่ยใครที่อยู่ในพื้นที่นะคะปากช่องวังน้ำเขียวนะคะแล้วก็ที่อยู่ ติดกับลุ่มน้ำนะคะวังลำไกนะคะลำน้ำลำตะคองนะคะห้วยสามบาทนี่ต้องระวังเลยนะคะระวังน้ำป่าไหลหลากให้ดีเลยนะคะเพราะว่าถ้าฝนมันมาตกหนักๆเนี่ยมันอยู่พื้นที่ต่ำไงอยู่พื้นที่ราบนะคะเดี๋ยวน้ำมันมาก็จะเก็บข้าวเก็บของกันไม่ทันนะคะแล้วก็ผู้ที่อยู่ท้ายเขื่อนนะคะที่อยู่หลังเขื่อนก็ต้อง เฝ้าระวังกันให้ดีด้วยนะคะถ้ามีการปล่อยน้ำมาเนี่ยเราจะได้เตรียมรับกับสถานการณ์นี้ทันนะคะ